โลกอาจจะไม่ได้ใกล้สงครามเท่าที่หลายคนกลัวนะคะ แต่มันก็ไม่ไกลจนเราจะเมินเฉยได้เลย วันที่ 29 ธันวาคม 2025 กองทัพจีนเปิดฉากการซ้อมรบครั้งใหญ่รอบเกาะไต้หวันอีกครั้ง ภาพที่เราเห็นตามสื่อต่างๆ เนี่ย มันดูจริงจังมากเลยนะคะ ทั้งเรือรบ เครื่องบิน ขีปนาวุธ คำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ เบื้องหลังภาพการแสดงแสงยานุภาพพวกนี้ มันคือการขู่แบบเดิมๆที่เราเริ่มจะชินกันแล้ว หรือว่ามันเป็นสัญญาณของอะไรที่ใหญ่กว่านั้นกันแน่
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ผมว่าคนทั่วโลกก็อยากรู้คำตอบเหมือนกัน เพราะภาพที่ออกมามันดูน่ากลัวจริง ๆ เรือรบเป็นร้อยลำเครื่องบินขับไล่บินกันให้ว่อนไปหมด มันทำให้ใจสั่นได้ง่าย ๆ เลยครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การมารายงานข่าวนะคะ แต่เราจะลองเข้าไปดูเบื้องหลัง แกะรอยข้อมูลจากหลาย ๆ สำนักข่าว เพื่อให้เข้าใจให้ลึกที่สุดว่าแต่ละฝ่ายเขากำลังคิดอะไรอยู่ เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพตรงกัน เรามาเริ่มจากข้อเท็จจริงกันก่อนเลยดีกว่า ปฏิบัติการครั้งนี้มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ ปฏิบัติการครั้งนี้มีชื่อรหัสว่า Justice Mission 2025 กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA เนี่ยนะครับ ระดมกำลังมาครบทุกมิติเลย ทั้งกองทัพเรือ กองทัพอากาศ แล้วก็หน่วยขีปนาวุธ มีการประกาศปิดพื้นที่ซ้อมรบล้อมรอบเกาะไต้หวันไว้ทั้ง 4 ทิศทางเลย แต่จุดที่สื่อต่างชาติอย่างรอยเตอร์สหรืออัลจาเซราชี้ตรงกันว่ามันไม่ธรรมดา คือคำว่าปฏิบัติการร่วมที่ซับซ้อนครับ
ขอขัดจังหวะนิดนึงนะคะคำว่าซับซ้อนในที่เนี้ยมันหมายความว่ายังไงคะ มันต่างกับการซ้อมทั่วไปยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือคำว่าซับซ้อนในที่นี้หมายถึงว่า มันไม่ใช่แค่เรือรบแล่นไปมาหรือเครื่องบินบินโชว์ แต่มันคือการซ้อมที่สมมุตินะครับ กองเรือบรรทุกเครื่องบินต้องประสานงานแบบวินาทีต่อวินาทีกับหน่วยขีปนาวุธที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ ในขณะเดียวกันทีมสงครามไซเบอร์ก็อาจจะกำลังซ้อมโจมตีระบบสื่อสารของไต้หวันไปพร้อม ๆ กัน คือมันเหมือนการบรรเลงเพลงสงครามทั้งวงออร์เคสตรา ไม่ใช่แค่โซโล่เครื่องดนตรีชิ้นเดียวเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งนี่คือจุดที่น่ากังวลที่สุดครับ
โอ้โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่า มันจริงจังกว่าแค่การซ้อมยิงปืนใหญ่เยอะมาก แล้วฝั่งที่อยู่ใจกลางพายุอย่างไต้หวันล่ะคะ เขารับมือกับวงออร์เคสตราวงใหญ่นี้ยังไงบ้าง มีความตื่นตระหนกเกิดขึ้นไหม
ถ้าจะให้สรุปสั้นๆนะครับคือไม่ตื่นตระหนกแต่ไม่ประมาท ในทางปฏิบัติเนี่ยกระทรวงกลาโหมไต้หวันก็ส่งทั้งเรือรบ และก็เครื่องบินขึ้นไปประกบติดตามการเคลื่อนไหวของจีนทันที แต่ยังไม่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินหรือระดมกำลังสำรอง ซึ่งอันนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเรารู้ทันนะ แต่เราจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เป็นการตอบโต้ที่สุขุมมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนในทางสังคม รัฐบาลก็พยายามสื่อสารกับประชาชนให้มั่นใจว่าสถานการณ์ยังอยู่ภายใต้การควบคุม ชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ก็ยังดำเนินไปตามปกติครับ
น่าสนใจที่ไต้หวันรับมือได้นิ่งขนาดนั้น เหมือนกับว่าเขาคุ้นเคยกับเกมแบบนี้ดีแล้ว แล้วคนที่อยู่นอกเวทีอย่างสหรัฐ หรือประเทศเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่น เขามองเกมนี้เหมือนกันไหมคะ หรือว่าเห็นเป็นภาพที่น่ากลัวกว่านั้น
มุมมองจากภายนอกนี่หลากหลายและน่าสนใจมากครับ เริ่มจากสหรัฐอเมริกาก่อนเลย ยังคงใช้ท่าทีที่ระมัดระวังมาก ออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการยั่วยุ แต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวออกมาว่าเพิ่งอนุมัติการขายอาวุธล็อตใหม่ให้ไต้หวันไปหมาด
อ้าว เหมือนพูดอย่างทำอีกอย่างเลยนะคะ เป็นการเดินเกมที่น่าสนใจมาก เหมือนพยายามรักษาสมดุลบนเส้นด้ายบางๆ
ถูกต้องครับ เป็นการส่งสัญญาณสองทางไปพร้อมกันเลย คือบอกจีนว่าเราไม่ต้องการความขัดแย้ง แต่ก็บอกไต้หวันไปในตัวว่าเรายังอยู่ข้างคุณนะ
แล้วญี่ปุ่นล่ะคะ อยู่ใกล้ขนาดนั้น
ญี่ปุ่นนี่แสดงความกังวลอย่างเปิดเผยและชัดเจนมากครับ เพราะเขามองว่าสันติภาพในช่องแคบไต้หวันมันคือความมั่นคงของญี่ปุ่นโดยตรง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่ไต้หวัน ญี่ปุ่นนี่โดนผลกระทบเต็มๆแน่นอน ส่วนกลุ่มประเทศอาเซียนส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ภาษาทางการทูตเรียกร้องให้อดทนอดกลั้นและแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีตามแนวทางเดิมครับ
แล้วมีตัวชี้วัดอื่นอีกไหมคะ ที่พอจะบอกเราได้ว่าประชาคมโลกมองเรื่องนี้ซีเรียสแค่ไหน
มีครับ มีตัวชี้วัดที่สำคัญมากเลย คือปฏิกิริยาของตลาดการเงินโลก ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังค่อนข้างนิ่ง ตลาดหุ้นไต้หวันเองก็ไม่ได้ร่วงลงอย่างรุนแรงจนน่าตกใจ
แปลว่ากระเป๋าเงินของโลกยังไม่เชื่อว่าจะเกิดสงครามจริง ๆ ใช่ไหมคะ เหมือนมองว่านี่คือละครฉากใหญ่ที่น่าหวาดเสียว แต่ยังไม่ถึงตอนจบที่เลวร้ายที่สุด
ใช่เลยครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ยังมองว่านี่คือการเพิ่มแรงกดดันทางการเมืองและการทูตขั้นสูงสุด แต่ยังไม่ใช่การนับถอยหลังสู่สงครามจริง ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่เป็นเกมจิตวิทยา การเมือง เศรษฐกิจ ผสมกันไปหมดเลย ซึ่งทำให้ยิ่งอยากรู้เลยค่ะว่า ตกลงแล้วเป้าหมายสุดท้ายของผู้กำกับอย่างจีน ในการสร้างเรื่องราวฟอร์มยักษ์ครั้งนี้คืออะไรกันแน่ มันมีข้อความอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้คะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ เพราะมันคือการส่งสารที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นจริง ๆ ชั้นที่หนึ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การส่งสัญญาณเรื่องอธิปไตยครับ นี่คือการตอกย้ำจุดยืนจีนเดียว และขีดเส้นแดงให้ทั้งไต้หวันและโลกได้เห็นว่าประเด็นนี้ต่อรองไม่ได้ ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลในไต้หวันก็ตาม ชั้นที่ 2 ที่ตามมาติดๆก็คือ การส่งสารไปถึงสหรัฐและพันธมิตร มันเป็นการตอบโต้โดยตรงเลยครับ ต่อการขายอาวุธ การเยือนของนักการเมือง หรือการกระทำใด ๆ ที่จีนมองว่าเป็นการท้าทาย เป็นการบอกว่า ทุกการกระทำของคุณอยู่ในสายตาเรา และจะมีผลตามมาเสมอ
ฟังดูเหมือนจีนกำลังส่งสัญญาณออกไปข้างนอกทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งขู่ไต้หวัน ทั้งส่งสารไปถึงอเมริกา แต่สงสัยว่าลึกๆแล้ว การซ้อมรบครั้งนี้มีประโยชน์อะไรกับตัวเองบ้างไหมคะ เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่หน้ากระจกเพื่อดูความพร้อมของตัวเองหรือเปล่า
คำถามนั้นยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นก็คือเหตุผลอีก 2 ชั้นที่เหลือซึ่งเป็นเรื่องภายในล้วนๆเลย เหตุผลชั้นที่ 3 คือ การเมืองภายในประเทศครับ การแสดงความแข็งแกร่งของกองทัพเนี่ยเป็นการสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาล แล้วก็เป็นการปลุกกระแสชาตินิยมทำให้คนในประเทศรู้สึกว่ารัฐบาลกำลังปกป้องเกียรติภูมิของชาติอย่างเข้มแข็ง และเหตุผลชั้นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การทดสอบความพร้อมรบ อย่างที่คุยกันไปตอนต้น การซ้อมแบบออเคสตราเต็มวงแบบนี้ คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะทดสอบระบบการสั่งการ การสื่อสาร การประสานงานของกองทัพ ว่าถ้าวันหนึ่งต้องใช้งานจริง มันจะติดขัดตรงไหนหรือไม่ สรุปก็คือมันเป็นแพ็กเกจสัญญาณที่จีนยิงนก 4 ตัวด้วยกระสุนนัดเดียวเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่านี่ไม่ใช่การกระทำที่เกิดขึ้นลอยๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาที่ใช้การกระทำแทนคำพูด ซึ่งนับวันบทสนทนานี้จะยิ่งเสียงดัง และใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ แล้วมันมี pattern อะไรที่น่าสนใจจากการกระทำที่ผ่านมาบ้างไหมคะ
มีวิวัฒนาการที่ชัดเจนมากครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปช่วงก่อนปี 2020 เนี่ย การซ้อมรบของจีนมักจะเป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่า แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือหลังปี 2022 เป็นต้นมา การซ้อมรบมีความสมจริงมากขึ้นเรื่อยๆ มีลักษณะเป็นการจำลองการปิดล้อมเกาะ และบูรณาการหลายเหล่าทัพอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน มันเปลี่ยนจากการแสดงมาเป็นการซ้อมจริงมากขึ้นทุกที
แล้วในเชิงของจังหวะเวลาและการตอบโต้ล่ะคะ มีรูปแบบที่ตายตัวไหม
มีครับ pattern การตอบโต้ที่เห็นซ้ำๆเลยก็คือ จีนมักจะยกระดับการซ้อมรบทุกครั้ง หลังมีการเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือการทหารจากฝั่งไต้หวันหรือพันธมิตร เช่น หลังสหรัฐประกาศขายอาวุธล็อตใหญ่ หรือหลังมีนักการเมืองระดับสูงไปเยือนไต้หวัน มันกลายเป็นสูตรสำเร็จไปแล้ว
เหมือนเป็นการเอาคืนแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วน pattern ของเวลาก็น่าสนใจ จีนมักจะเลือกจังหวะที่โลกกำลังมีประเด็นร้อนอื่น ๆ อยู่ เพื่อไม่ให้การซ้อมรบของตัวเองกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในโลกเพียงข่าวเดียว บทสรุปของ pattern ทั้งหมดก็คือ ความถี่และความสมจริงมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเส้นแบ่งระหว่างการซ้อมกับการบุกจริง มันเริ่มบางลงทุกขณะครับ
เอาละค่ะ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ทั้งความซับซ้อน เหตุผลเบื้องหลัง และ pattern ที่น่ากังวล ก็มาถึงคำถามที่ใหญ่ที่สุด เรากำลังเข้าใกล้สงครามจริงหรือยังคะ มีปัจจัยอะไรที่ชี้ว่าเราควรต้องกังวลอย่างจริงจัง และปัจจัยอะไรที่ยังพอจะทำให้เราเชื่อว่าสันติภาพยังไม่พังทลายลงในเร็ววันนี้
เป็นคำถามที่ต้องวิเคราะห์อย่างรอบด้านจริง ๆ ครับ ผมขอแบ่งเป็นสองฝั่งเพื่อความสมดุลนะ เริ่มจากฝั่งที่ต้องกังวลก่อน ข้อแรกเลยคือความสมจริงของการซ้อมรบ อย่างที่คุยกันไป มันอยู่ในระดับที่สามารถเปลี่ยนจากการซ้อมเป็นการบุกจริงได้แทบทันที แค่เปลี่ยนจากกระสุนซ้อมเป็นกระสุนจริง ข้อ 2 คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า ภาวะปกติใหม่ที่อันตรายครับ
ขอแทรกนิดนึงค่ะ ภาวะปกติใหม่นี่ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันเหมือนการต้มกบช้าๆ ที่เราไม่รู้ตัวเลย
ใช่ครับ นั่นคือความอันตรายของมันเลย มันคือสภาวะที่การซ้อมรบใหญ่ ๆ เกิดขึ้นบ่อย จนเราเริ่มชินชา แล้วก็มองว่า อ๋อ ก็แค่ซ้อมอีกแล้ว ความอันตรายของมันก็คือ เส้นแบ่งระหว่างการซ้อมกับการบุกจริง มันจะค่อยๆเลือนหายไป จนถึงวันที่การบุกเกิดขึ้นจริง ๆ เราอาจจะรู้ตัวช้าเกินไปเพราะความเคยชินนี่แหละครับ และข้อ 3 ที่สำคัญมากคือ ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุหรือการตีความผิดพลาด ในพื้นที่คับแคบที่มีเรือรบและเครื่องบินของทั้งสองฝ่ายเคลื่อนไหวใกล้กันขนาดนั้น โอกาสที่จะเกิดการเฉี่ยวชนหรือยิงผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจมันสูงมาก และอุบัติเหตุเล็กๆ แค่ครั้งเดียวอาจลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบได้เลย
ฟังเหตุผลฝั่งที่น่ากังวลแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะคะ แล้วฝั่งที่ทำให้เรายังพอจะเบาใจได้บ้างล่ะคะ ว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่ถึงจุดแตกหัก
ก็มีเหตุผลที่หนักแน่นอยู่เหมือนกันครับ เหตุผลแรกที่สำคัญที่สุดคือ ต้นทุนของสงคราม แต่ไม่ใช่แค่ต้นทุนทางการเงินหรือชีวิตทหารนะครับ แต่มันคือการทำลายความสำเร็จตลอด 40 ปีของจีนเอง ลองนึกภาพว่าการบุกไต้หวันอาจทำให้จีนถูกตัดขาดจากเทคโนโลยีของโลกตะวันตกทันที โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่ไต้หวันครองอยู่ มันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเสียหายนะ แต่มันคือการย้อนเวลากลับไปเริ่มต้นใหม่ทางเทคโนโลยีเลย ซึ่งเป็นราคาที่ปักกิ่งอาจจะยังไม่พร้อมจ่ายในตอนนี้ครับ
แต่ก็มีคนแย้งเหมือนกันนะคะว่า ในระบบการเมืองที่ให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีของชาติเป็นหลัก บางครั้งต้นทุนทางเศรษฐกิจก็อาจเป็นเรื่องรองได้ ถ้าผู้นำมองว่าการกระทำนั้นจำเป็น
เป็นข้อโต้แย้งที่ถูกต้องและต้องนำมาพิจารณาเสมอครับ ปัจจัยเรื่องชาตินิยมและเกียรติภูมิเป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้เลย แต่ในปัจจุบันนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังเชื่อว่ากลุ่มผู้นำในปักกิ่ง ยังคงเป็นกลุ่มที่คำนวณผลได้ผลเสียอย่างรอบคอบ ตราบใดที่พวกเขายังเชื่อว่ามีหนทางอื่นในการรวมชาติโดยไม่ต้องทำสงคราม เขาก็จะยังไม่เลือกทางที่เสี่ยงที่สุดครับ